คลิปนี้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินที่แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive นะครับนะในวันที่ ห้า กันยายนนี้ครับผมนะก็จะมีศึกตัดสินครับผมที่สำคัญมาก ก็คือในส่วนของศึกตัดสินของพวกเราเหล่าเซนเซทั้งหลายครับผมกับตัวของเพนาพาเทสนะครับนะซึ่งรอบนี้ก็เหมือนเดิมครับผมจะเป็นการตัดสินแบบ World Boss นะครับนะดังนั้นผู้เล่นทุกคนครับผมนะมีส่วนร่วมนะครับผมในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้อย่างเต็มที่ครับและเช่นเดียวกันครับผมมีการแจกของรางวัลนะครับผมมากมายมากๆเลย และขอเตือนไว้นะครับนะว่าศึกตัดสินนี้จบเมื่อไหร่นะครับผมนะมันจะมีของบางอย่างให้มาให้เรา อย่าเผลอกดใช้เด็ดขาดครับผมนะจนกว่าจะรู้ว่ามันคืออะไรนะ ผมไม่สามารถจะบอกได้นะครับผมนะเพราะมันจะเป็นการ spoil ในเรื่อง แต่บอกได้เลยว่าของที่ได้มาจากกิจกรรมอันนี้ อย่าเพิ่งกดใช้เด็ดขาดนะครับนะโอเคนะครับนะเพราะว่า มีคนที่เล่นเซิร์ฟ Japan หลายท่านนะครับผมนะไปกดใช้ของ item นี้ครับผมนะจนปัจจุบันนี้ยัง sad เสียดายนะครับผมนะเพราะว่ามันหายแล้วหายเลยนะครับนะดังนั้นตรงส่วนนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะครับอ่ะโอเคครับผมเรามาพูดในส่วนของตัวกิจกรรมกันดีกว่านะครับนะซึ่งตัวกิจกรรมรอบนี้ครับผมนะก็จะเหมือนกับกิจกรรมในส่วนของ World Boss รอบที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าระดับความยากครับผมที่ให้ลงเนี่ยมีแค่สามระดับเท่านั้นครับผมนะก็คือ Hardcore Extreme และก็ Insane นะครับแน่นอนครับผมว่าการลงรอบนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเราจะใช้ตั๋วนะครับผมในการลงตั๋วเนี่ยสามารถเก็บได้ สี่สิบ ใบนะครับผมนะสี่สิบ ใบ และทุกๆ สามสิบ นาทีครับผมนะจะเพิ่มนะครับผมหนึ่งใบเรื่อยๆนะครับแน่นอนครับผมว่าการลงบอสนะครับผมนะก็ถ้าเกิดเราลงบอสเนี่ยในส่วนของระดับในส่วนของ Hardcore กับ อี เอ็กซ์ นะครับนะจะลงครับผมใช้ครั้งละ สิบ ตั๋วในการลงเท่านั้นนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครลงความยากระดับ Insane นะครับผมนะก็ต้องใช้ตั๋ว ยี่สิบ นะครับผมในการลง แน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเราลงและไม่ผ่านการลงรอบต่อไปครับผมจะใช้ตั๋วแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับย้ำนะก็คือลงรอบแรกใช้ตั๋วตามความยากนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดไม่ผ่านลงรอบถัดไปจะใช้ตั๋วลงรอบทีละหนึ่งใบนะครับและเช่นเดียวกันครับผมนะเราสามารถจะซื้อตั๋วเพิ่มได้นะครับผมนะก็ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะคล้ายกับรอบที่แล้วนะครับนะก็คือซื้อครั้งแรกก็ห้าเพชรนะครับผมนะใบละห้าเพชรและแน่นอนครับผมสิบครั้งถัดไปก็จะเป็นสิบเพชรนะครับผมสิบห้าเพชรยี่สิบห้าเพชรซึ่งก็จะเป็นระบบแบบเดียวนะครับผมนะกับการลง World Boss รอบที่แล้วนะครับดังนั้นต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครคิดจะลงหลายๆรอบนะซึ่งถือว่าคุ้มใช้ได้เลยแหละนะก็สามารถจะลงเพิ่มได้นะครับ อ่าโอเคนะโดยการซื้อตั๋วเพิ่มนะครับในส่วนของของรางวัลต่างๆนะครับผมนะรอบนี้ก็เหมือนกับคราวที่แล้วนะครับนะก็คือของรางวัลเนี่ยก็จะมีค่อนข้างจะถือว่าเยอะมากครับผมนะถ้าเกิดเราเคลียร์บอสได้นะครับผมนะก็จะได้เพชรมานะครับผมนะโดยบอสเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสอง phase นะครับผมนะก็คือ phase แรกเราจะเจอในส่วนของชิโรโกะเทล่านะครับผมนะและก็รอบที่สองก็จะเจอกับในส่วนของเพนาพาเทสนะครับนะจะเจอสอง phase ด้วยกันครับนะซึ่งต้องบอกว่า phase แรกชิโรโกะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับไอ phase สองตอนเจอเพนาพาเทสที่สี่อันเนี้ยยากของจริงนะครับนะอ่ะดังนั้นแต่ไม่ต้องห่วงครับผมนะ phase สองอ่ะบอสเลือดไม่เหลือเยอะเท่าไหร่นะปัญหาก็คือทุกคนน่าจะปวดหัวกับการรีบตีบอสชิโรโกะ phase แรกมากกว่า อ่ะโอเคครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของของรางวัลนะครับผมนะรอบนี้นะครับผมนะก็จะมีในส่วนของระบบเพิ่มเติมในส่วนของสายใยตัวละครนะครับโดยสายใยตัวละครเนี่ยจะอ้างอิงครับผมตามค่าหัวใจของตัวละครตัวนั้นนะครับนะโดย อ่า stack ครับผมนะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะต่อระดับสายใยนะครับนะ แน่นอนก็บอกว่าระดับสูงสุดของเกมนี้สายใยคือหนึ่งร้อยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวละครตัวไหนที่มีสายใยหนึ่งร้อยเนี่ยก็จะได้ stack เพิ่มขึ้นครับผมถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งถือว่าเยอะมากอือฮึ อ่ะแน่นอนนะครับนะ ก็มาดูในส่วนของบอสแต่ละตัวกันดีกว่านะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับโดย phase แรกครับผมนะเราก็จะเจอในส่วนของตัวชิโรโกะนะครับผมเทล่านะครับนะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับนะอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับผมนะก็จะมีตั๋วนะครับผมอันนี้ให้ดูด้วยนะก็คือตั๋วเนี่ยถ้าเกิดจะซื้อนะครับผมนะก็สิบครั้งแรกครับผมนะห้าเพชรสิบครั้งต่อไปสิบเพชรนะครับผมนะสิบครั้งต่อไปสิบห้า ยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบห้าแล้วก็สี่สิบห้าเพชรนะครับอันนี้ก็เลือกเอากันแล้วกันนะว่าจะซื้อเท่าไหร่นะครับแน่นอนครับผมว่าข้อมูลของบอสชิโรโกะตัวนี้นะครับผมนะเราก็จะสู้เคยสู้ครับผมในส่วนของชิโรโกะร่างธรรมดาที่เราเคยเจอนะแต่ไม่เจอในส่วนของ ultimate ระเบิดตุ้มเดียวตายนะครับนะรอบนี้ก็จะเจอในส่วนของข้อมูลต่างๆครับผมนะน้องชิโรโกะเทล่าเนี่ยก็จะใช้ skill ต่างๆครับผมนะของตัวละครนะครับผมอาบิดอสนะครับผมนะอย่างที่เราเคยเจอนะครับผมนะก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะนะก็รอบนี้ครับผมน้องแกจะมีในส่วนของ ulti ท่าไม่ตายด้วยนะตรงส่วนนี้ก็ให้ระวังด้วยนะครับนะ อืมโอเคนะครับนะทีนี้พอจบนะครับผมนะก็จะเข้าในส่วนของ phase ที่สองนะครับนะ phase ที่สองเนี่ยเราจะเจอในส่วนของตัวเพดาพาเทสนะครับซึ่งตัวของเพดาพาเทสนี่ก็จะมีจุดเด่นนะครับผมนะค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงก็คือในเรื่องของการมี skill one hit kill เยอะย้ำว่าเยอะเลยนะครับผมย้ำว่าเยอะเลยนะอ่า นะครับผมนะเพดาพาเทสนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับอือฮึ อ่านะครับผมนี่ก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้ครับผมเพดาประเทศนะโดยเพดาประเทศนะครับผมนะเราจะเจอในส่วนของสถานที่นะครับก็จะเจอในส่วนของต้องบอกว่ามันเปลี่ยน field ได้นะครับผมนะมันเปลี่ยน field ได้ดังนั้นเนี่ยก็ให้ระวังด้วยนะโดยเริ่มต้นครับผมเราจะเจอในอาคารนะครับผมนะแล้วก็จะเปลี่ยนไปกลางแจ้งแล้วก็จะไปเปลี่ยนเป็นในเมืองครับผมสลับตรงนี้วนไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นตัวละครครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่า เน้นในเรื่องของการใช้งานแบบสตาร์ทที่ในอาคารก่อนแล้วกัน เพราะว่ากว่าจะเปลี่ยนเสร็จนะครับผมนะกว่าจะกลับมานี่ก็คือใช้เวลานานนะครับผมดังนั้นเนี่ย ก็เน้นตัวละครที่เก่งในอาคารเป็นหลักไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ นะโอเค ในส่วนของเพนพาเทสนะครับผมนะตรงส่วนนี้เราต้องเพิ่มเติมแล้วกันนะอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวละครตัวนี้มี skill one hit kill เยอะมาก ดังนั้นครับผมนะการมีตัวละครที่สามารถจะทำการ ซี ซี นะตัวของบอสได้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับนะเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของการแนะนำตัวละครครับผมที่ใช้ในการลงรอบนี้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะทีนี้ สิ่งสำคัญอีกรอบนึงครับผมนะก็คือตัวของบอสเพนปาเทสนะครับผมนะเมื่อเลือดใกล้จะหมดนะครับนะก็จะมีการใช้ในส่วนของ ulti ท่าไม้ตายนะครับผมนะก็คือบอสเนี่ยก็จะทำการเช็ค damage นะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดเราตีเสร็จปุ๊บแล้วบอสไม่ตายนะครับผมหรือ damage ไม่ถึงนะครับบอสเพนปาเทสจะใช้ skill บังคับ one hit kill ทันทีก็คือ ถ้าเกิดเราไปลงเนี่ยแล้วบอสมันใกล้ตายขึ้นมานะครับผมนะแล้วเราตีบอสไม่ตายนะครับผมมันจะใช้ ultimate skill สั่งเราตายทันทีนะครับดังนั้นดังนั้นตัวละครที่จะใช้ในการลงรอบนี้ก็ต้องมีความเก่งถึงระดับหนึ่งครับไม่ต้องห่วงนะครับผมนะว่ารอบนี้เราสามารถยืมเพื่อนได้ถึงสามคนนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่กลัวว่าเฮ้ยผมเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานนะครับผมนะไม่ต้องเสียใจนะครับผมนะเราสามารถใช้พลังมิตรภาพนะครับผมนะบังคับเอาเพื่อนไล่กระทืบได้ครับทีนี้เรามาดูส่วนของตัวละครครับผมนะที่ใช้ในการลงรอบนี้กันดีกว่าครับว่าเราจะใช้ใครบ้างนะครับนะในการลงรอบนี้นะ อ่ะนะครับนะ อันนี้คือทีมตัวอย่างนะครับผมนะที่เราจะใช้ในการลงตัวของเพนาประเทศเป็นหลักนะครับ ซึ่งหลักๆเลยนะครับผมนะก็คือตัว damage ของเราก็คือตัวของมิกะนะครับนะอ่าถ้ามีมิกะนี่คือ perfect เลยนะครับนะอย่างที่สองครับผมนะก็คือตัวละครที่มีความสามารถ ซี ซี นะครับผมนะก็เราสามารถใช้ตัวของซูบากิก็ได้นะหรือจะเป็นตัวละครตัวอื่นนะที่ทำได้ก็จัดได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวของอ่าไอ้นี่นะครับ ตัวอย่างพวกคายาโกเอ้ยนะครับผมหรือจะเป็นตัวของอ่าฮิฟูมินะครับผมนะก็ทำได้นะ อะไรที่มันสามารถ ซี ซี ได้แค่นั้นก็ถือว่าพอละ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวอย่างเช่นตัวของซูบากินะครับเพราะว่ามันง่ายนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครที่ตัวละครแน่นๆ ก็อาจจะใช้ตัวของฮิฟูมิครับเพราะว่าเราสามารถเร่งค่าคอร์สได้ด้วย และก็ถัดมาครับผมนะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวละครที่สามารถทำการเคลื่อนที่ได้ครับผมอย่างเช่นตัวของชิสโกะซัมเมอร์นะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของตัวยูกะกีฬาสีอันนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะแล้วก็สุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นในส่วนของตัวละครสาย buff นะครับผมนะก็คืออย่างเช่นโฮชิโนะซัมเมอร์นะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีมากอีกเช่นเดียวกันนะครับ อ่านะก็ประมาณนี้นะ ก็ตัวละครก็ผมนะอย่างที่ผมบอกไปว่าควรจะเน้นในส่วนของตัวละครในอาคารนะครับผมนะก็อาจจะเอาตัวของอาซุสะนะครับผมนะเอามาช่วยก็ได้ นะอาซุสะล่าธรรมดาแหละครับผมเพราะน้องแกชำนาญในอาคารนะครับผมนะน้องแกก็สามารถช่วยลดเกราะได้ด้วยนะครับนะ อ่านี่นะครับนะ ถ้าเกิดใครใช้นะครับผมนะก็ ซี ซี นะครับผมนะก็อาจจะเป็นตัวของซึบากินะครับผมโฮชิอ่ามิกะนะครับผมนะแล้วก็อาซุสะนะครับผมแล้วก็ลูโฮนะครับนะอันนี้ก็โอเคละแล้วก็ใช้ตัวละครนะครับผมนะตัวแน่นอนครับผมถ้าเกิดคุณเล่นตัวของมิกะนะครับผมนะตัวของฟูกะปีใหม่ตัวที่คอยช่วยลดค่าคอร์สนะครับผมนะก็ถือว่าสำคัญนะครับนะ อ่าก็ ประมาณนี้นี่ฟูกะนะครับไอตัวของชิซุโกะนะครับแล้วก็อาจจะมีในส่วนของตัว อ่าฟูกะนะครับผมเอามาเล่นคู่กับมิกะนะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมก็คือตัวสาย buff นะครับผมนะก็ใส่ลุงโฮนะครับผมนะโฮชิโนะซัมเมอร์นะครับนะซึ่งเผอิญไม่มีนะครับนะเอาโฮชิโนะธรรมดาแปะไปก่อนกันละกันอ้อแล้วก็ลืมลืมเราสามารถเอาลูโฮนะครับผมนะเป็นตัว ซี ซี อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะเพราะว่าลูโฮก็มี skill stun เหมือนกันนะถามว่ารอบนี้ไม่ใส่ skill heal เหรอครับผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ heal นะเพราะว่าตัวที่รับ damage จริงๆเนี่ยก็คือตัวของมิกะนะครับผมนะกับซูบากิอยู่แล้วซึ่งสองตัวนี้ก็ถือว่าถ้าใครเอาลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องห้าดาวมือสามเพื่อจะได้ save ในส่วนของ damage check นะครับ อ่านะ อ่าไม่มีก็เอาลูโฮธรรมดาแทนไปก่อนแล้วกันนะเราก็สามารถลูโฮซีซีได้แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับผมนะเพราะว่าบอสเพนาประเทศมันค่อนข้างจะอยู่ลึกนะครับนะดังนั้นเนี่ยบางครั้งลูโฮซีซีไม่ถึงนะหรือบางครั้งลูโฮก็ไปซีซีแล้วอยู่ไกลเกินระยะขอบเขตมันทำให้โอกาสที่ลูโฮจะโดน one hit kill นะครับผมนะของท่าบอสเนี่ยมันก็เกิดขึ้นง่ายนะดังนั้นเขาจึงแนะนำใช้ตัวของซึบากิหรือไม่ก็ฮิฟูมินะครับนะหรือตัวละครที่มีการสามารถในการซีซีระยะไกลนะประมาณนี้นะครับผมอันนี้แค่ทีมตัวอย่างเฉยๆนะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของสิ่งที่ควรรู้นะครับผมนะในส่วนของกิจกรรมนะครับผมนะก็ฝึก final ครับผมการที่เราเราเราเซนเซทั้งหลายนะครับผมนะสู้กับตัวของเพดานประเทศที่จะเริ่มวันที่ห้ากันยายนนี้นะครับนะก็ขอย้ำนะครับอีกรอบหนึ่งนะถ้าเกิดจบกิจกรรมนะครับนะมันจะได้ของมาหนึ่งอย่างอย่าเฉอกดใช้ของอันนั้นนะครับนะวันนี้ผมขอมารีวิวในส่วนที่กิจกรรมเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ครั้งหน้าหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ